สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับ ช่องพลายบุญครองนะครับ เนี่ยนะครับ บุญครองนะครับ ได้ทรายมาใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ ควานไม่ควานนะครับ ได้ไปซื้อทรายมาให้น้องบุญครองนะครับ นะครับ เพื่ออย่าให้มันแฉะนะครับนะครับ แฉะนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ บุญครองนะครับ ได้ทรายใหม่นะครับ มาชมนะครับว่าน้องนะครับ จะเป็นยังไงครับอ๋อดูดิครับ คลุกแล้วนะครับ บุญครองคลุกทรายแล้วนะครับ นี่ดู เด็กก็เหมือนกับเด็กนะครับ <laughs> บุญครองก็ยังเหมือนเด็กอยู่นะครับ ยังไม่โตนะครับ ยังเล่นยังซนเหมือนเด็กอยู่นะครับ บุญครองนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ให้มาชมนะครับ ความน่ารักของเจ้าบุญครองนะครับ จัดไปนะครับหนึ่งดอก อือหือดูเจ้าบุญครองนะครับ ชุบแป้งแล้วนะครับ นะครับ ช้างครับ ช้างกับดินทรายนะครับ เป็นของคู่กันนะครับ ช้างกับดินทรายเป็นของคู่กันนะครับ นะครับ ถ้าน้องช้างครับได้เจอครับ ดินใหม่ๆ ดินทรายใหม่ๆนะครับเนี่ยครับ ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ นี่ดูเจ้าบุญครองนะครับ ก็ยังเหมือนเด็กนะครับ บุญครองก็ยังเหมือนเด็กไร้เดียงสาอยู่นะครับ บุญครองนะครับ เล่นนะครับ นะครับ เล่นไม่อายแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของน้องนะครับ เป็นความน่ารักของน้องนะครับ เราก็ไม่ได้ไปบังคับน้องให้เล่น เราก็ไม่ได้ไปบังคับน้องให้ทำอะไรนะครับ เนี่ยครับ เป็นการทำตามใจของน้องเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเจ้าบุญครองดูเจ้าบุญครองนะครับ เล่นสนุกใหญ่เลยนะครับ อือหือก็ให้มาชมความน่ารักของน้องนะครับ ว่าเจ้าบุญครองมุมน่ารักน่ารักก็มีนะครับ เจ้าบุญครองนะครับ มุมน่ารักน่ารักเขาก็มีนะครับ <laughs> นักเปตอง นักเปตองตอนนี้นิสัยก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับ <coughs> นิสัยก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะมีควานดูแลประจำนะครับพอมีควานดูแลทุกวันนะครับ นี่นะครับ เจ้าบุญครอง เล่นอย่างสบายใจเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องจ้าง รถไถนะครับ ไม่ต้องจ้างรถ ไถมาปรับหน้าดินให้นะครับ เดี๋ยวเจ้าบุญครองจะปรับหน้าดินให้เลยนะครับ นี่นะ เจ้าบุญครองจะปรับหน้าดินให้เองเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าบุญครองจะเคลียร์กองทรายนี้ ให้เรียบเป็นหน้ากลองให้ดูนะครับ ไม่เกินสองวันนะครับแม่ๆครับ ถ้า ถ้านำเจ้าบุญครองมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เกินสองวันนะครับ ดินทรายกองกองนี้นะครับ ก็จะหายไปในพริบตาเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าบุญครองจะจัดการให้เองเลยครับ เจ้าบุญครองจะ เคลียร์ดินทรายนี้ให้เองเลยนะครับ ไม่ต้อง จ้างรถจ้างอะไรมานะครับ นี่นะครับ เป็นความน่ารักของน้องนะครับ ได้ เล่นดินเล่นทรายนะครับ ก็เป็นความสุขของน้องช้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ ดินทรายกับน้องช้างนะครับ ไม่ว่าแต่ตัวไหนนะครับ ไม่ไม่ว่าแต่เจ้าบุญครองหรือตัวอื่นนะครับ ถ้าเจอดินแบบนี้นะครับ ก็จะเล่นแบบนี้เลยครับ <laughs> เป็นสัญชาตญาณของช้างนะครับ เป็นสัญชาตญาณของช้างครับนะครับ เล่นเสร็จแล้วก็ไปไปถูเสาอีกแล้วนะ บ้านก็ยังไม่เสร็จอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งไปถูเลยมันจะพังก่อนบ้านนะ ดูนะครับ ดูหน้า ใกล้ๆนะครับ อือหือ หล่อไหมครับ ดูใกล้ๆแล้วหล่อไหมครับบุญครอง <laughs> มองเห็นบุญครองไหมครับ หรือเห็นแต่ดินทรายนะครับ อืม ดูดูคันคัน คัน คัน ถอยมาถอยมา ถอย ถอยมาเร็ว มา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  เอาเล่นทรายให้แม่แม่ดูก่อนอีกรอบหนึ่งเร็ว มาเลยมา มา เบียนไปฮะ นี่นะครับ เอาเลยครับ รอบสอง นี่บุญครอง บุญครองจะเล่นทรายโชว์แม่ๆนะครับ นี่ ดูครับ <laughs> ก็ยังเหมือนกับเด็กนะครับ ยังเหมือนกับเด็กนะครับ บุญครองนะครับ ตัวโตครับแต่นิสัยยังเหมือนเด็กอยู่นะครับ ชอบเล่นนะครับ เป็นธรรมชาติของช้างนะครับ นี่นะครับ สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใช้รถใช้อะไรมาปรับหน้าดินนะครับ เดี๋ยวบุญครองจะจัดการให้นะครับ เจ้าบุญครองของเราจะจัดการให้เองนะครับ นี่นะครับ ชอบมากนะครับไม่ว่าแต่ช้างเชือกใดนะครับ ถ้าเจอดินทรายหรืออะไรเงี้ยครับเป็น ชอบเลยนะครับชอบมากเลยนะ นะครับเพราะละมันเย็นนะครับมันเย็น อาจจะได้คลุกได้อะไรไปนะครับมันก็สบายตัวนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ขอโชว์หล่อตัวเดียวนะครับวันนี้โชว์หล่อ นี่นะครับ อือหืออือหือ นี่นะครับ ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะ ไอ้ยะ เอาละครับ กองดินของเราก็เริ่มพังนะครับกองดินของเราก็เริ่ม ก็เริ่มเรียบเป็นหน้ากลองนะครับกองดินของเรานะครับ นะครับ หันจากดินก็ถูนะครับหันจากดินก็ถูนะครับ ทางนู้นนะครับก็จะเป็น แม่ไพลินพ่ออมสินนะครับอยู่ทางนู้นนะครับ มานี่มามามา มา มามาเว้นมา มานี่มา มา สวัสดีแม่ เอฟ ซี มาเร็วหมุนสมบูรณ์ ครับเร็ว ดังนั่ง ครับเร็ว ยกขาหน่อยยกขาหน่อยยกขายก นี่นะครับ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยบุญครองครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาความน่ารักนะครับของน้องบุญครองมาให้ชมนะครับ เอาความน่ารักแสนสนให้ แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ควานก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ